ต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Blue Phoenix แล้ว อี พี นี้ผมก็จะพาทุกคนมาปวดหัวกันอีกครั้งกับเทคโนโลยีของเครื่องบินรบล่องหน ที่มาในครั้งนี้เราจะไปเจาะลึกเฉพาะถึงหลักฟิสิกส์สำหรับการออกแบบเครื่องบินรบล่องหนโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยนะที่เครื่องบินรบถูกออกแบบขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นวัสดุสีรูปร่างทิศทาง และพื้นผิวเรียบ อันส่งผลทำให้ค่าศักยภาพของหน้าตัดขวางเรดาร์นั้น ลดการสะท้อนลดลง โดยเราจะจัดอันดับด้วยการคำนวณสูตรทางฟิสิกส์เป็นเกณฑ์ในการจัดอันดับในครั้งนี้เชื่อถือได้สูงอย่างแน่นอน โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ ห้า เครื่องบินรบล่องหนที่ดีที่สุดในโลก
Top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
อันดับที่ ห้า ซูฮอยซูห้าสิบเจ็ด กับค่าหน้าตัดเรดาร์อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางเมตร ซึ่งค่านี้นะครับผมขออธิบายทุกคนก่อนเลยว่ายิ่งค่ามันน้อยมากเท่าไหร่เนี่ย การสะท้อนกลับของคลื่นสัญญาณเรดาร์ต่อตัวเครื่องบินก็จะน้อยลงมากเท่านั้น มีการคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะ ด้วยเครื่องมือการวัดคลื่นต่างๆ ถือว่าในปัจจุบันโลกเราไปไกลมาก วันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินลำแรกในกองทัพอากาศรัสเซียที่มีเทคโนโลยีในการพรางตัว ส่วนมากพบหน้าตัดขวางเรดาร์อยู่ที่โครงสร้างของเครื่องบิน และวัสดุการนำมาสร้างตัวเครื่อง ซึ่งจากการคำนวณนี้ทำให้ซูห้าสิบเจ็ด มีค่าของการหลบหลีกเรดาร์ดีกว่าซูยี่สิบเจ็ด มากถึง สามสิบ เท่า การออกแบบเน้นการพรางตัวที่บริเวณด้านหน้าของเครื่องบิน บริเวณส่วนหัวของเครื่องบินเป็นหลัก พบสัญญาณสะท้อนเรดาร์ออกมาน้อยที่สุด ขอบบริเวณส่วนหางและส่วนปีก รวมถึงแบบเฟรมควบคุมการขึ้นลงของเครื่องบิน ได้รับการออกแบบให้จัดเป็นแนวยาว กระชั้นชิดแบบมุม เพื่อลดจำนวนและทิศทางที่คลื่นเรดาร์จะสะท้อนกลับไป แถมการบรรทุกอาวุธก็ถูกจัดเก็บในตัวเครื่อง ช่องอาวุธภายในรวมถึงเสาอากาศ ก็ถูกเก็บไว้ภายในตัวเครื่องบินเช่นกัน ทำให้พื้นผิวของเครื่องบินนั้นดูเรียบและบางที่สุด เพื่อรักษาการหลบซ่อนจากระบบเรดาร์นั่นเองนะ โอ้โห เปิดมาก็ยาวเลยนะเนี่ย
Don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has
อันดับที่ สี่ Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู มีค่าของการลดหน้าตัดขวางเรดาร์อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตารางเมตร หนึ่งร้อย เท่าจากซูห้าสิบเจ็ด เลยนะ โดยส่วนที่ เอฟ สามสิบห้า ลดการสะท้อนเรดาร์มากที่สุด ก็อยู่ที่การออกแบบของตัวเครื่องบินแบบเฟรมและการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเหมือนทางเครื่องบินทางฝั่งรัสเซียเลย มันถูกออกแบบมาโดยโครงลำตัวตั้งแต่ด้านหลังของเครื่องยนต์ลากยาวไปถึงส่วนกลางเครื่องถูกจัดออกแบบอย่างระมัดระวัง แท่งโค้งถูกจัดเรียงเหมือนใบมีดโค้งที่ซ้อนทับกัน ตำแหน่งของพื้นผิวเครื่องถูกออกแบบมาให้ปิดบังส่วนของเครื่องยนต์ ซึ่งนี่จะเป็นข้อดีหาก เอฟ สามสิบห้า เพิ่มความเร็วขึ้นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ระบบเรดาร์ตรวจจับได้ยากมากเท่านั้น เพราะการขับเคลื่อนด้วยกำลังส่งที่สูง จะทำให้ปลายท่อไอเสียมีขนาดเล็กลง ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้บดบังเครื่องยนต์ได้ดีเลย แถมส่วนปลายของเครื่องยนต์ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้กระจายคลื่นเรดาร์ได้อย่างมากที่สุด ทางนี้เครื่องบินภายในยังถูกออกแบบมาให้ปล่อยคลื่นวิทยุน้อยอีกด้วย จากด้านภายใน เพื่อให้รอดพ้นจากการตรวจจับอย่างมากที่สุด
In command in the masses, I'm practicing habits. I don't fucking ask, bitch, I just fucking grab it. I am
อันดับที่สาม Lockheed Martin เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk มีหน้าตัดเรดาร์อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตารางเมตร และนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินรบล่องหนลำแรกของโลกที่ถูกใช้งานได้จริงอันติดเข้ามาในอันดับนี้เลย โดยก็เช่นเคยมันมีเทคโนโลยีการล่องหนทั้งการออกแบบและวัสดุที่นำมาสร้างตัวเครื่อง แถมยังมีวัสดุอื่นๆเสริมอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแผ่นดูดซับเรดาร์ที่ห่อหุ้มรอบเครื่องบิน ซึ่งมีน้ำหนักที่วัดกันในเวลานั้นว่ามีมากกว่า หนึ่ง ตันเลย อันยึดไว้ด้วยกาวชนิดพิเศษระหว่างช่องแต่ละแบบเฟรม ซึ่งเต็มไปด้วยวัสดุที่เคลือบผิวมันอีกชั้นหนึ่ง โดยจุดสำคัญที่ทำให้ Nighthawk เป็นเครื่องบินล่องหนนั้นก็คือการหลบหลีกจากระบบเรดาร์จากการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ซึ่งเครื่องยนต์ของมันถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อลดหน้าตัดขวางของการปล่อยความร้อน โดยการเพิ่มเทคโนโลยีทำความเย็นรอบๆเครื่องยนต์ให้มากที่สุด เพราะยิ่ง Nighthawk ทำความเร็วมากเท่าไหร่ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นจากเครื่องยนต์ ตัวความเย็นดังกล่าวนี้เอง จึงจะไปช่วยระงับการตรวจจับความร้อนของระบบตรวจจับ แถมยังไปช่วยระงับการเกิด sonic bomb อันปล่อยจากการเร่งเครื่องของ Nighthawk อีกด้วย ในขณะเดียวกันการออกแบบของตัวปีกก็ถือว่ามีความกว้างที่ต่ำมาก แล้วตัวปีกยังมีการสร้างมุมเงยสลับกัน ที่จะช่วยในการเบี่ยงเบนระบบเรดาร์กับมุม ห้าสิบ องศา และก็อาจจะเป็นเพราะเนื่องด้วย Nighthawk ไม่ได้มีระบบเรดาร์ย้ำอีกครั้งนะครับผมแปลกมาก เป็นเครื่องบินรบแต่ไม่มีระบบเรดาร์ดังนั้นเนี่ยการจะยิงอาวุธนำวิถีเรดาร์อะไรต่างๆจะไม่สามารถทำได้ มันเลยต้องไปใช้ขีปนาวุธติดตามค้นหาด้วยความร้อนแทน นี่จึงเป็นข้อดีอีกสิ่งหนึ่งนะ ที่ทำให้เครื่องบินแทบจะไม่ต้องกังวลว่าเครื่องบินจะถูกตรวจจับได้เลย เพราะการปล่อยคลื่นสัญญาณของระบบเรดาร์นั่นเอง
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
อันดับที่สอง Northrop Grumman บี สอง Spirit ก็ยังอยู่กันที่เครื่องบินรบจากทางฝั่งของสหรัฐกับค่าตัดขวางอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตารางเมตร โดยนี่ก็ถือเป็นเครื่องบินที่มีการเพิ่มเทคโนโลยีของการดูดซับคลื่นเรดาร์เข้ามามากกว่าเครื่องบินรบในอันดับก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างที่ทำจากคาร์บอนผสมกราไฟต์อันมีความแข็งแรงกว่าเหล็ก แต่มีน้ำหนักเบากว่าอลูมิเนียม ช่วยดูดซับพลังงานของระบบเรดาร์การตรวจจับ และภายนอกยังเคลือบสารป้องกันบนพื้นผิวเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง รูปทรงของสปิริตก็อย่างที่เราคุ้นๆหน้ากัน มันแคบและแบนมาก มีการออกแบบตัวเครื่องทำให้มีขอบชั้นนำน้อย เป็นผลดีสำหรับการสะท้อนเรดาร์ที่ลดลง ซึ่งเช่นเดียวกันกับการออกแบบเฟรมรอบเครื่องยนต์ ก็ถูกยืดออกเพื่อเก็บเครื่องยนต์ไว้ข้างในตัวมากที่สุดสำหรับการลดการตรวจจับด้วยความร้อน แล้วนอกจากนี้การออกแบบเทคโนโลยีภายในมันยังใช้คลื่นวิทยุแบบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่สร้างขึ้นด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่อง ทำให้เครื่องบินปล่อยพลังงานเพื่อสื่อสารกับกองทัพภาคพื้นดิน หรือเครื่องบินลำอื่นๆมีขนาดเล็กลง แต่มีความเข้มข้นสูงขึ้น จึงจะไปส่งผลทำให้ระบบเรดาร์ของฝ่ายศัตรูตรวจจับคลื่นได้น้อยลงเข้าไปอีกด้วยเช่นกันนะ และท้ายที่สุดแน่นอนจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับผมกับ Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor บนค่าพื้นฐานหน้าตัดขวางเรดาร์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตารางเมตร เท่ากับอันดับที่สองอย่าง บี ทู Spirit เลย แต่ว่าใน เอฟ ยี่สิบสอง นั้น ความยาวและความกว้างของเครื่องบินนั้นมีน้อยกว่า ซึ่งมันจะส่งผลทำให้การตรวจจับของระบบเรดาร์นั้นยากยิ่งกว่า แถมการออกแบบของระบบเรดาร์ของตัว เอฟ ยี่สิบสอง ก็มีการใช้เทคโนโลยีลดหน้าตัดขวางด้วยเช่นกัน เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ตารางเมตร การออกแบบของ Raptor พื้นผิวจำนวนไม่น้อยของเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้เป็นเส้นโค้งที่มีรัศมีกระจายออกจากจุดศูนย์กลาง ซึ่งส่วนโค้งเหล่านี้นะครับผมจะช่วยในการกระจายคลื่นเรดาร์ไปทุกทิศทาง แทนที่จะเข้ามาหา เอฟ ยี่สิบสอง การออกแบบไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนประตู ระบบเกียร์ลงจอด ห้องนักบินรวมถึงช่องเปิดปิดบริเวณอื่นๆ เช่นช่องอาวุธ ช่องเติมน้ำมัน ช่องของเครื่องยนต์ ก็ถูกทีมวิศวกรออกแบบให้ลดการตรวจจับของระบบเรดาร์ด้วยกันทั้งหมด ปีกของตัวเครื่องถูกสร้างให้มีขนาดเล็กลงรวมถึงมีครีบท้ายขนาดใหญ่สองอันที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องที่ทำมุมห่างจากตัวเครื่องเพื่อช่วยในการเบี่ยงเบนคลื่นเรดาร์การตรวจจับ แถมบริเวณดังกล่าวนี้ยังเป็นที่อยู่ของเสาอากาศที่ซ่อนอยู่ภายในที่ช่วยในการรักษาค่าในการล่องหน แล้วด้วยการออกแบบช่องของขีปนาวุธและอาวุธโจมตีต่างๆ ก็จะอยู่ใต้ท้องเครื่องบินทำให้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนมันก็จะสามารถสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้ลดการตรวจจับของเรดาร์ได้ดีอย่างมากๆในเวลานี้เลยด้วยการออกแบบที่ละเอียดทุกสัดส่วน และนี่คือ ห้า เครื่องบินที่ถูกจัดอันดับว่ามีเทคโนโลยีการออกแบบของการล่องหนที่ดีที่สุดในเวลานี้นะ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยการอธิบายแบบนี้อาจจะทำให้เห็นภาพยาก ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ฟังและอาจจะยังไม่เข้าใจ โดยที่การหายไปของเครื่องบินรบจีนก็ตามสูตรเช่นเคยนะ เราไม่ค่อยจะมีข้อมูลของเครื่องบินรบจากทางฝั่งจีนอยู่แล้ว มีแค่การตั้งข้อสังเกตของนักวิเคราะห์เท่านั้น ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการหาค่าลดหน้าตัดขวางอะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลอยู่ด้วย ซึ่งการออกแบบเครื่องบินล่องหนเนี่ยต้องบอกทุกคนเลยนะว่าทำยากมากเลยนะครับผมทุกคนรู้ไหมว่าระบบเรดาร์เนี่ยแม้กระทั่งฝนตกขนาดเล็กๆ เม็ดเล็กมาก พวกมันยังสามารถตรวจจับการตกของฝนได้เลย ซึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วนี่มันต้องใช้สมองระดมความคิดในการออกแบบและสร้างที่ยากมากไม่ใช่ประเทศไหนจะทำได้นั่นเองนะ ใครชอบกันจะแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนละสวัสดีครับ